อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ คาบนี้ก็เป็นคาบที่ 38 สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ป.4 แล้วนะคะ วันนี้นักเรียนมาเรียนเรื่อง การหารนะคะ การหารมาดูกันเลยค่ะ ตรงกับแบบฝึกหัด 3.10 ให้หาผลลัพธ์และตรวจสอบ ครูมีงานให้นักเรียนวันนี้ 2 หน้าด้วยกัน ก็คือหน้าที่ 59 และหน้าที่ 60 นะคะ 2 หน้านะคะ ซึ่งคุณครูจะมายกตัวอย่างนะคะ หน้า 59 1 ข้อนะคะ หน้า 59 1 ข้อ มีด้วยกัน 4 ข้อนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู ดูข้อที่ 1 ก่อนนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ 7,840 หารด้วย 80 นะคะ ตัวหารเนี่ย 2 ตำแหน่งนะคะนักเรียน การหารยาวนะ การหารยาวนะคะ เราต้องเหลือแถวบนไว้ 1 แถวเลย เพื่อไว้ใส่คำตอบนะคะสำหรับการหารยาว ตัวหารมี2ตัวก็คือเว้นช่องไว้ 2 ช่องนะคะ แล้วก็ตั้งหารยาว เครื่องหมายหารยาวค่ะ ลากไปเลยแบบนี้นะคะ เครื่องหมายหารยาว ด้านหน้าคือตัวหารคือ 80 ด้านในเครื่องหมายก็คือ 7,000 ก็คือตัวตั้ง 7,840 7,840 1 ช่องคือ 1 ตัวเลขเท่านั้นนะคะ 80 หาร 7 ไม่ได้ เพราะน้อยกว่าใส่0ไว้เลยค่ะ จะได้ไม่สับสนนะคะ 80 หาร 78 เอา 80 จะเอาออก 80 ไม่ได้ 78 น้อยกว่า ก็ใส่0นะคะ ไม่ได้ คราวนี้ 80 หาร 784 นะคะ เราลองคูณแม่ 7 ในใจนะคะ 7 อะไร 84 เนื่องจาก 0 กับ 4 เนี่ยเป็นหลักหน่วยนะคะ เดี๋ยวเราทดไว้ในใจก่อน คูณง่ายๆก่อนนะคะ แม่ 8 8 อะไร 74 8 8 64 8 9 72 อ่ะ ลองดู 9 นะคะ 9 ใส่ 9 ตรงนี้เลย 80 หาร 784 ได้ 9 ครั้งจริงไหม ลองดู 9 คูณ 0 ใส่ 0 9 คูณ 8 72 ใช่ไหมคะ คราวนี้ ลบกันนะคะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นก่อน 4 ลบ 0 เหลือ 4 8 ลบ 2 เหลือ 6 ผลที่ออกมานะคะ น้อยกว่าตัวหารแสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะ ดึง0ลงมาค่ะ ยังเหลือ0นะคะ ยังเหลือ1ตัวดึง0ลงมา 80 หาร 640 6 6 7 8 7 56 8 8 8 8 ค่ะ 64 ก็8คูณ0ใส่0 8 8 64 เป็นอย่างไรคะ ลบกันแล้ว ลงตัวหมดนะคะ ไม่เหลือเศษ เศษเป็น0นั่นเอง คราวนี้นักเรียนก็มาตรวจสอบได้อย่างไร เอาผลลัพธ์ที่ได้ไปคูณกับตัวหารนะคะ ก็คือ 98 คูณกับ 80 เศษไม่มีก็ไม่ต้องบวกนะคะ เท่ากับ 0 ใส่ 0 ตั้งไว้ 1 ตัวเลยค่ะ แล้วเอา 8 ไปหารไปคูณ 8 8 8 64 ใส่ 4 ทด 6 คราวนี้ 8 ไปคูณหลัก 10 8 9 72 บวกอีก 6 เป็น 78 ค่ะ ใส่ลูกน้ำด้วย 1 2 3 แล้วก็ใส่ลูกน้ำนะคะหรือจุลภาคนะคะ ปรากฏว่าคำตอบที่ออกมาเนี่ยตรงกับตัวตั้งนะคะ แสดงว่าที่เราคิดคำตอบมาถูกต้อง ดังนั้นล่ะ ดังนั้นก็เอาโจทย์มาเขียนค่ะ 7,840 หารด้วย 80 นั้นได้เท่ากับ 98 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 98 ค่ะ สำหรับหน้า 59 ครูก็ยกตัวอย่างให้แล้ว 1 ข้อนะคะ นักเรียนทำต่อได้ แล้วคราวนี้ก็มาดูหน้า 60 ค่ะ ครูจะยกตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่งที่หน้า 60 นะคะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นะคะ มาดูข้อที่ 5 กัน ดูข้อที่ 5 นะคะนักเรียน 25,000 หาร 90 ค่ะ ตั้งหารเว้นแถวบนไว้ 1 แถวเพื่อใส่คำตอบนะคะ ใส่ตั้งเครื่องหมายหารในแถวที่ 2 แล้วก็ถัดมา 2 ช่องเนื่องจาก 90 เป็นเลข 2 หลักนะคะ เว้นไว้ 2 ช่อง แล้วก็ลากหารยาวไปเลยค่ะ ที่สุดเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ใส่ตัวหารคือ 90 ตัวตั้ง 2 5 0 0 0 พอดีเลยนะคะ 90 หาร 2 ได้ไหม ไม่ได้ใส่ 0 90 หาร 25 ไม่ได้เพราะน้อยกว่าใส่ 0 90 หาร 250 ได้ แล้วได้กี่ครั้งมาดูกัน 9 อะไร 25 9 2 18 9 3 27 ไม่ได้ แสดงว่าได้ 2 ครั้งนะคะ ได้ 2 ครั้ง 2 คูณ 0 ใส่ 0 2 คูณ 9 เป็น 18 ลบกันค่ะ เหลือ 0 25 ลบ 18 นะคะ เหลือ 7 นะ ผลลัพธ์ออกตัวลบออกมาน้อยกว่าตัวหารแสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะ ดึง 0 ลงมาค่ะ 90 หาร 700 90 หาร 700 ได้กี่ครั้ง 9 7 ประมาณ 7 ครั้ง 7 คูณ 0 ใส่ 0 7 คูณ 9 63 นะคะ ลบกันค่ะ 0 นี่ยืมมาเป็น 10 ได้เหลือ 7 นะคะ เหลือ 70 เหลือน้อยกว่าตัวหารถูกต้องนะคะ วิธีคิดของเรา ดึง 0 ลงมาอีกค่ะ ดึง 0 ลงมาอีกนะคะ คราวนี้ 90 หาร 700 อีกแล้ว เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ก็แสดงว่า 7 แน่นอน 7 คูณ 0 ใส่ 0 7 9 63 ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 70 มี 0 ให้ดึงอีกไหมคะ ไม่มีแล้ว หมดแล้วนะคะ ไม่มีหลักถัดไปแล้ว เพราะฉะนั้น 70 เป็นอะไร เป็นเศษนั่นเองค่ะ คราวนี้มาตรวจสอบนะคะ มาตรวจสอบนะคะ การตรวจสอบก็คือเอาคำตอบที่หารมาได้ 277 คูณกับใคร คูณกับตัวหาร แล้วก็บวกกับตัวเศษ ว่าได้เท่ากับตัวตั้งหรือไม่นะคะ ครูขออนุญาตทดข้างๆนะคะ 277 คูณ 90 ใส่ 0 9 7 63 ทด 6 9 7 63 บวกอีก 6 เป็น 69 9 2 18 18 บวกอีก 6 เป็น 24 แล้วก็มาบวกกับ 70 ค่ะ บวกกับเศษที่ได้มานะคะ 0 10 ทด 1 0 ทด 1 5 ปรากฏว่าคำตอบ การตรวจสอบของเรานะคะ ออกมาเท่ากับตัวตั้งเลย แสดงว่าที่คิดไปถูกต้องนะคะ ที่คิดไปถูกต้องนั่นเอง ดังนั้นคือเอาโจทย์มาเลยค่ะนักเรียน 25,000 หารด้วย 90 จะได้ นี่ค่ะ 277 และเศษด้วยค่ะ อย่าลืมเศษนะคะ มีเศษ 70 และตอบด้านล่างเป็นเลขไทยเลยนะคะ ก็คือ 277 เศษ 70 ค่ะ ให้นักเรียนทำข้อที่เหลือให้เสร็จนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม